ก็สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผมแย่ จิเก๋แมตช์วันนี้พวกเรา <laughs> เราจะมาปราบลิงกันพวกเรา <laughs> นี่เขาให้กระบอกมาเลยล่ะเตรียมแล้วล่ะอาเจ๋หวดลิงกันนะเจ๋มาโอ้โหลิงเต็มเลยพวกเรา <laughs> ออกไปโดนยำเลยล่ะอาเจ๋วันนี้อาเจ๋ให้วันนี้อาเจ๋วันนี้มาเด้มาเด้ก็มาดิครับมาดิครับ มาดิครับอาเจ๋อาเจ๋อาเจ๋โอ้ยโอ้ยเอาอ้วน อ้าวอ้วนกลายเป็นลิงเฉยเลยโอ้โหอาเจ๋อ่าทำไมกลายเป็นลิงนี่นะฉันตายพวกเรา อาเจ๋งโอ้โหลิงตรงนี้เต็มเลยไอ้ไอ้นี่มันจะตายแล้วโดนละอาเจ๋งมาเด้มาเด้หัวละละหัวละละแล้วแล้วแล้วจะกันหัวลิงแล้วพวกเรา อาเจ๋งอ้วนนักปราบลิงมาแล้ว มาเลยอาเจ๋ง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 เก๋เลยแหละ หัวนี่อะไรอะไรท่อเจ้าลิงท่าให้มันมาอีกแล้วหัวนี่อ้วนหัวมันมาเด้มาเด้อาเจ๋งโอ้โหมั่วเลย อย่างมั่วเลยอาเจ๋งมาเด้มาเด้มาเด้ตามมันเด้ตามมันดิเพื่อนแล้วอาเจ๋งตามมันจะตายแล้วล่ะอาเจ๋งตามมาแล้วอาเจ๋งมาดิมาดิมาดิอ้าวไหนอ้วนไปไหนเนี่ย ไอ้อ้วนกลายเป็นโกไลเดอร์แล้วพวกเราโอ้โหไฟไหม้อาหาน้ำร้อนลวกอาเจ๋งไฟไหม้เจ๋น้ำร้อนลวกไม่เอาอาเจ๋นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันกดอะไรได้ไม่ได้ตรงนี้ ไม่มีอะไรพวกเราไปกันต่อ อาเจ๋งอ๋อจะมาปวดลิงเฮ้ยมีมีดด้วยพวกเราอ๋อเป็นมีดอ่าอย่างแท้เลยมาเลยเจ้าลิงเอ็งโดนข้าสับแน่รอบนี้อาเจ๋ข้ามีมีดแล้วล่ะอ่าฮ่าไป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  เฮ้ยพวกเราไอ้นี่มันหกขล้มเจ๊มันหกขล้มกลายเป็นลิงเฉยเลยอาเจ๊อาเจ๊ไม่ได้ไม่ได้มีดแล้วล่ะฉันมีมีดฟันต่ออาเจ๊มีดแล้วล่ะอาเจ๊อ่าฮะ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 ฉันมีมีดแล้วล่ะเฮ้ยอาเจ๊โอ้ยน้ำนี่ห้ามโดนนี่นะพวกเราโดนแล้วจะกลายเป็นลิงแล้วล่ะอาเจ๊สับมันอาเจ๊อ่าฮะมีดฟันต่อเป็นไงวะเนี่ยอาเจ๊ มาแล้วเฮ้ยนี่ไงลิงอาเจ๊หวนมาเด้หวนมาเด้หวนมาเด้โอ้โหอ้วนอย่างมั่วเลยละโคตรพืชเลยอาเจ๊มาเด้มาเด้มาเด้อ่าฮะสมน้ำหน้ามาเด้มาเด้อาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊เขาตายแล้วพออาเจ๊ไปดีกว่าอาเจ๊อาเจ๊เฮ้ยมาเด้มาเด้ไอ้ลิงเหรอลิงแล้วไงล่ะอาเจ๊อาเจ๊กดไรเดอร์ไปก่อนละหวัดดีไอ้ฉันคือกดไรเดอร์เฮ้ยอาเจ๊อาเจ๊โอ้ยทางตันโอ้ยเอาแล้วแหละไอ้อ้วนเป็นไรอ่ะอ้าวไอ้อ้วนกลายเป็นลิงเฉยเลยเอาแล้วล่ะอาเจ๊โอ้ยฉันกลายเป็นลิงได้ไงเนี่ยฮัลโหลอาเจ๊ ฉันว่าปราบลิงกลายเป็นลิงเฉยเลยอ๋อถ้าเราตายจะกลายเป็นลิงพวกเราโอเคแล้วแหละมาเจ๊งอ้วนมาแล้วแหละเจ๊งฮ่าฮ่าอาเจ๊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 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมาเด้มาเด้ก็ไม่ได้ครับอาเจ๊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 ฮ่าฮ่ามันจะตายแล้วแหละไอ้ตัวนี้แล้วแล้วแล้วอ้วนเลยนิดเดียวแล้วแล้วโอ้ยอะไรครับเนี่ย อ๋อพวกเราถ้าตายจะกลับกลายเป็นคนใหม่อีกรอบนึงแย่เจ๋งอะเจ๋งโอ้ตรงนี้มีซื้อของด้วยนี่นะอ๋อตอนนี้อ้วนมีเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบห้าบูทสี่สิบห้าบาทเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่เขาบอกว่าตอนนี้เป็นคนอยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พวกเราโอ้โหเป็นลิง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยพอๆกันเลยนะอาเจอย่างงี้ไม่ต้องบวกกันละฮ่าฮ่าเตรียมเลยล่ะไปดิพวกเราเอายังอ่ะทางไหนดิอาเจทางไหนเนี่ยมันมาเอาดิมาดิมาดิเปิดดิเปิดประตูดิอ๋ออะไรเนี่ยอ่าฮะอ๋อลิงมันเข้าตรงนี้ไม่ได้พวกเราถ้าเป็นเลเซอร์สีแดงลิงมันจะตาย เหมือนอ้วนตายตะกี้วะน่าจะใช่ละไปะอาเจงอาเจงมาแล้วอ้วนมาแล้วแหละมาแล้ววาดอาเจงอารวาสปราบลิงอาเจงอาเจงอาเจงหวัดดีอ่าฮะพอก่อนเปิดประตูก่อนเอ็ดเอ็ดเอ็ดฮะนี่อะไรอ่ะอาเจงไหนดูดิมันมีอะไรเปล่า มันมีอะไรไหมเนี่ยอาเจงไม่เห็นมีอะไรเลยฮัลโหลอะไรนี่อะไรนี่ช่างมันเถอะไปดีกว่าพวกเรา อ้วนมาแล้ว มาเจ้าลิงออกมาเลย ไม่เห็นมีลิงเลยวะมันบอกมีต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหนอ่ะอ้วนจะหัวลิงแล้วล่ะอาเจ๋ง อ้วนนักปราบลิงมาแล้วครับ อาเจ๋งอาเจ๋งมาทางนี้ดีกว่าพวกเรานี่อ๋ออ้วนนึกออกแล้วแหละฉันเคยเห็นปืนนะไม่รู้ว่าปืนมันจะเก็บได้ป่ะพวกเราเราจะไปลองเก็บปืนกันดูเฮ้ยนั่นมีค้อนด้วยมันต้องเก็บค้อนแล้วล่ะ มันต้องค้อนแล้วแหละทุบหัวลิงใช่ไหมได้ป่ะโอ้โหได้ด้วยแหละเอาละไอ้ลิงเจอแน่รอบนี้อ้าวเจอค้อนหวดแน่รับรองโอ้โหมีหัวแตกอะเลือดกระเฉาะเลยอะรอบนี้อาเจ๋งอะมากระบองไม่เอา เฮ้ยฉันอยากได้ปืนอะมันเอาปืนที่ไหนนะฉันลืมแล้วแหละอาเจ๋เอาปืนตรงไหนวะลืมแล้วอาเจ๋งปืนอยู่ไหนฉันอยากได้ปืนไปหาปืนก่อนหาปืนปืนเฮ้ยกลับมาทางเดิมปืนอยู่ที่ไหนฉันจะหาปืนฮะฉันจำทางหาปืนไม่ได้แล้วแหละฉันไปมั่วตะกี้เนี่ยเฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนเราเด้ฮัลโหลแล้วเนี่ยมาเด้เจ้าลิงมาละอาเจ๋อ้วนมาละหัวละละมาเด้อาเจ๋มาเด้มาเด้มาเด้อาเจ๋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 อ๋อหัวเขาโดนไหมเนี่ยฮัลโหลเหมือนจะโดนลิงฆ่าแล้วแล้วช่วยอ้วนก่อนฮัลโหลอาเจ๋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 มาเด้มาเด้ มาเด้อาเจ๋มันต้องขอทุบหัวลิงแล้วล่ะโอ้ยอ้าว โอ้ยไอ้อ้วนกลายเป็นลิงแล้วอ่า อาเจ๋มาเด้คือใครข้าคือลิงอาเจ๋มาเลยสาวน้อยอาเจ๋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 มาเด้ฮ่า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 อ่า เร็วเร็วจัดการสาวน้อยแล้วพวกเราฮ่าจะตายแล้วล่ะ ว้าอ้วนเป็นลิงกระเทเหมือนกันนะเนี่ยอาเจ๋ง อ้วนเป็นลิงก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยกดแล้วแหละ ฮะ คืออะไรอ่ะพวกเราอ่าฮะฉันจะอาบน้ำอาเจ๋ลิงอาบน้ำก็มาอาเจ๋ให้ฉันเงินครบแล้วห้าสิบซื้ออะไรได้ก็ไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ ตรงที่ฉันเกิดอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้ต้องไปหาคนก่อนอาเจ๋งอาเจ๋งไป ไอ้พวกเรานี่อะไรอ่ะอ่าฮะมีกล้วยด้วยเหรออ่าฮะบานาน่าฉันหิวพอดีเลยล่ะอาเจ๋งจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกอ่าฮะเพิ่มเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ปุ่มอะไรกดดิอาเจ๋งอ้าวปุ่มอะไรเนี่ย ห้องทดลองหรืออะไรเนี่ยเปิดดิอ๋ออ้าว <laughs> ปิดเฉยเลยโคตรมั่วเลยไปเถอะไปดีกว่าไปหาคนดีกว่าพวกเรานั่นไงสาวน้อยฮัลโหลออกมาสิฮัลโหลอาเจ๋งอาเจ๋งมาเลย <laughs> เราเข้าไม่ได้นะเข้าไปเนี่ย <laughs> เข้าไปนี่โดนแบะลิงตัวนี้เลย <laughs> จะเข้าไปทำไมล่ะอาเจ๋อ่าฮะเดี๋ยวเจอกันสาวน้อยผมเหลือง <laughs> มาเนี่ยอาเจ๋ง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 มาเนี่ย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 อาเจ๋งอาเจ๋งชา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 โอ้ยไม่รอดอาเจ๋งโอ้ยมาแล้วกลับมาเป็นคนแล้วแหละ รอบนี้เราต้องหาปืนหน่อยพวกเราอาเจ๋เฮ้ยมีเกาะนี่นะถ้าเราอดทนอีกหน่อยเราจะได้อันนี้นะเฮ้ยฉันว่าอันนี้เมื่อกี้เราก็ได้ค้อนไปแล้วโอ้โหค้อนต้องเจ็ดสิบโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยเราต้องใช้เกาะแล้วล่ะเกาะเพชรอาเจ๋เกาะเพชรช่วยอะไรเนี่ย ฮะ อ๋อฉันใส่เกาะเพชรแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเกาะเพชรอ่ะฮัลโหลอาเจ๋อาเจ๋งมาเด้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 หัวไรอาเจ๋โอ้โหเจ้าลิงซ่ามาเด้อาเจ๋มาเด้หัวลิงดิหัวดิหัวมันป้าไปนะป้ามาเด้มาเด้มาเด้อาเจ๋อาเจ๋โอ้ยมันล่อฉันเข้าไปโดนติดกลับพะลอกเราอาเจ๋อ๋อฉันกลายเป็นลิงเฉยเลยอาเจ๋เจี๊ยกแล้วล่ะอาเจ๋งอาเจ๋งอาเจ๋งอ่ะฮะกินน้ำก่อน <laughs> ไม่ได้เรื่องแล้ว ไม่ได้เรื่องแล้วพวกเราเหมือนว่าจะไม่ได้เรื่องแล้วหัวฉันหน่อยอ้าวหัวฉันหน่อยแล้วอาเจงอาเจงหวัดดีเพื่อนฮ่าฮ่ามาแล้วอาเจงหวัดดีสาวน้อยสาวน้อยอาเจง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 เอาแล้วแหละ <laughs> กินฟรีแล้วแหละเอาแล้วแหละแล้ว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 ของฟรี <laughs> หิวแล้วแหละของฟรีโอ้โหลิงบานเลยทีนี้ <laughs> ลิงทั้งห้องเลยแหละกลายเป็นลิงไปทั้งห้องเราต้องแพ้เชื้อนี่นะพวกเราโอเคแพ้เชื้อ <laughs> เป็นลิงให้หมด <laughs> เป็นลิงให้หมด <laughs> โอ้เป็นลิงทั้งห้องเลยทีนี้ <laughs> เป็นลิงกันหมดเลยเป็นลิงให้หมดจะไปไหนจะไปไหนต้องเป็นลิงกันให้หมด <laughs> อ๋อไอ้ว่าตัวแสบเลยนี่นะ <laughs> เป็นลิงกันหมดแล้วไหนดูดิดูดิเอ้ยมันก็เท่าเดิมนี่นะห้าสิบห้าสิบไอ้ไอ้เอาดิเอาดิซ่าไอ้นี่ซ่าจอนเป็นลิงให้หมดอาเจ๊อาซ่าเราเป็นลิงซ่าอาเจ๊อาเจ๊เป็นลิงเป็นซ่าเป็นลิงเป็นลิงให้หมดเป็นลิงให้หมดอาเจ๊ เป็นลิงหมดแล้วเหรออาเจงอาเจงอ๋อจะจะไปหาปืนไม่ได้หานักทีเลยแล้วแล้วแล้วอาเจงเออลองนี่แหละลองนี่แหละไม่ต้องไปไหนกันแล้ว <laughs> ไอเบคอนตัวนี้แล้วจะไก่เบคอนตัวนี้แล้ว <laughs> อาเจงอาเจงอ๋อพอแล้ว เป็นลิงกันได้หมดโอ้ย โอ้ยโอ้หายใจไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> พอพอพอหมาพวกเราอ้วนตายแหละอาเจ๊โอเคเลยแหละอ่าฮะรีบตามมาก่อนเลยเราจะไปหาปืนกันพวกเราเฮ้ยตอนนี้ฉันอยู่ห้องไหนเนี่ยเฮ้ยอันนี้มีอะไรเนี่ยฮัลโหลสามสิบ <laughs> ซื้อแล้วแหละอาเจ๋งอะไรวะเนี่ยฮัลโหลน้ำยาอะไรเนี่ยอ่าฮะชิมหน่อยละกันพระอาเจ๊ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสามสิบอ่าจะอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อ สามสิบไม่มีอะไรเลย ไปกันต่อไปหาปืนก่อนไปหาปืนปืนอยู่ไหนอ่ะปืนอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงพวกเราน่าจะใช่แล้วล่ะเราต้องลงลิฟต์ไปตรงนี้อ่ะเจ๊เปิดลิฟต์ไปเลยแล้วแล้วแล้วลิฟต์แล้วแล้วเฮ้ยก่อนฉันจะเป็นลิงแล้ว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 เฮ้ยเร็วดิฮัลโหล อาเจ๋งลิฟต์เปิดแล้วแล้วพวกเราเข้ามาแล้วอาเจ๋งแล้วแล้วแล้วไปเอาปืนก่อนแล้วอาเจ๊เอาปืนแหละอาเจ๊อาคาเตรียมตัวเลยนะอาเจ๊โอ้ไม่ฮาเลยฮาแต่กี้นี้แหละเป็นลิงกันทั้งหมดเลยเป็นลิงกันทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ อ๋อเหรออะไรล่ะอาเจ๋ง ไปไปไปเฮ้ยทางไหนเนี่ย เร็วเร็วเร็วทางไหนพวกเราทางนี้ทางนี้ทางนี้หวัดดีเพื่อน หาปืนฉันจะหาปืนแถวนี้มีปืนไหมฮัลโหล อาเจ๋งอาเจ๋งเน่เน่เน่ทางนี้แน่ทางไปเอาปืนเฮ้ยอาเจ๋งฉันจะไปเอาปืนฉันเห็นปืนแถวนี้ฮัลโหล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 มั่วแล้วใช่ปะเนี่ยเฮ้ยปืนอยู่ห้องไหนเนี่ยฮัลโหลอ้าวแล้วแหละไม่มีปืนสงสัยมีคนเก็บไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล ห้องไหนวะห้องนี้ป่ะวะเนี่ยจำไม่ได้เนี่ยฮัลโหลตะกี้ก็มามั่วรอบนึงแล้วอาเจงยังไงเนี่ยโอ้ยลิงเต็มเลยอาเจงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปละโอ้ยหวันดีอาเจงโอ้ยโอ้ยไปดิโอ้ยลิงอย่างเยอะเลยโอ้ยอ๋อไม่ต้องยิงปืนกันแล้วล่ะอาเจงเจียงแล้วล่ะฉันเป็นลิงเจียงเจียงแล้วล่ะอาเจงนี่ไงอ่าฮะอ่าฮะโอ้คิดว่าปืนไม่ใช่ ก็แล้วโอ้โหไปพวกเราอ่าปวดเลยกันฉันก็เป็นลิงแล้วล่ะอาเจ๊ได้โอเคต่อไปนี้ฉันจะเป็นลิงแล้วล่ะพวกเราจัดการมันหน่อยจัดการมันมันต้องกลายเป็นลิงให้หมดแล้วพวกเราเราจะยึดชนเผ่าคนอาเจ๊ยึดชนเผ่าคนอาเจ๊จับคนกลายเป็นลิงให้หมดฮัลโหลแล้ว เย้อาเจ๊แล้วแล้วแล้วพวกเราแล้วเราจะจับคนกลายเป็นลิงให้หมดแล้ว ข้าจะยึดเผ่าพันธุ์คนอาเจ๊ฮ่าฮ่าอาเจ๊สรุปแล้วไม่ได้กลายเป็นคนไปฆ่าลิงแล้วตอนนี้เราจะกลายเป็นลิงไปยึดเผ่าพันธุ์คนแล้วล่ะพวกเรา มาอาเจ๊เกาะกลุ่มกันไปแล้วอาเจ๊ มาละเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนกันมาเน่ อาเจ๊ไอ้ต้องเป็นลิงไอ้ต้องเป็นลิงไอ้เป็นคนมันไม่แท้หรอก เป็นคนมันไม่แท้หรอกแล้วเปิดประตูอ้าว ถอยดิอาเจ๊เรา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 ตามมันไปแล้วพวกเราอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวมันเต้นเยอะเย้ยเลยล่ะอาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊มาเด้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 อาเจ๊อาเจ๊อยู่เฉยพออาเจ๊อาเจ๊โอ้ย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  ไม่รอดมาต่อพวกเราโหรอบนี้แหละต้องไปหาปืนให้ได้ล่ะอาเจ๋งไปทางไหนวะเนี่ยปืนฉันอาเจ๋งรอบนี้หาปืนไม่ได้ก็นั่นแหละตามนั้นเลยพวกเรา bye bye แล้วล่ะ อาเจ๋งฮะหวดไปเนี่ยหวดไปเนี่ยอ๋อสาเจ้าลิง เฮ้ยฉันไม่ไปห้องนี้ได้ไหมไปห้องอื่นได้ปะ อาเจ๋งอาเจ๋งเฮ้ไอ้ตรงนั้นมีกล้วยฉันไม่ได้เป็นลิงฉันก็ไม่ต้องกินแหละอาเจ๋งเปิดยังไงวะเนี่ยเปิดดิอาเจ๋งเปิดแล้วล่ะไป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 เจี๊ยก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 เฮ้ยนี่คืออะไรพวกเราเฮ้ยนี่คือห้องทดลองลิงหรือเปล่าเอาแหละอ้วนกดแล้วล่ะอาเจ๋งไม่เห็นมีอะไรเลย ฮัลโหล อ้าวอาเจ๋ง กระตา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  อาจารย์กระตากระตา เฮ้ยพวกเราโอ้โหมันถ่ายเทสมองอ้วนไปอาจารย์จากคนจะกลายเป็นลิงแน่เลยดูทรงแล้วไม่น่ารอดอาจารย์อ๋ออ้วนกลายเป็นลิงชมพูชมพูฮีเลย อาจารย์อ๋อไปละอาจารย์โอ้โหไม่หาแล้วละปืนตอนนี้แหละฉันจะเป็นลิงยึดเผ่าพันธุ์คนก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ต่อไปนี้ฉันจะเป็นพวกลิงแล้วแหละมาเจ้าคนเองอยู่ไหนกันมาละอาจารย์อาจารย์มาเนี่ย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 รู้จักเปล่าลิงชมพูอ่ะทำไมอ่ะ ข้าคือลิงชมพูมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยอาจารย์สาสามาเนี่ยมาเนี่ยเก่งจิกอมาเนี่ยมาเนี่ยอาจารย์โอ้ยลิงชมพูอาจารย์ไม่ต่างกับลิงน้ำตาลเลยพวกเราเสียเวลาเสียเวลาย้ายสมองต้องนานปะท้อฮัลโหลอาเจงอาเจง ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาลองเล่นกันนะครับผมวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราจิ๊กเจี๊ยกวนไปแล้วล่ะ